สวัสดีค่ะ มาพบกับเปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพามาเยี่ยมชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดค่ะเปิ้ลขอบอกว่าแปลงนี้หลุดจองมาค่ะ หลุดจองมาและแปลงนี้มีดีตรงที่เขามีคลองด้านหลังนะคะ จะติดน้ำด้านหลังค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเนี่ยค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ ด้านหน้านะคะ แปลงตรงนี้เรามีทั้งหมด 2 แปลงนะคะ แปลงละ 200 ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะ 2 แปลงนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลบึงน้ำรักค่ะ อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีคลอง 12 ค่ะ แปลงนี้ค่ะ มีดีต้องติดน้ำค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาชมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงตรงนี้ค่ะ ดินนะคะท่านไม่ต้องมาถมแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีการถมไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ดินถมแน่นปึ๊กมากเลยนะคะ ท่านสามารถมาลงบ้านได้เลยนะคะ มาสร้างบ้านแนวสวนเกษตรนะคะแนวสวนเกษตรเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาตอนนี้มาถึงหน้าแปลงพร้อมมากค่ะ ดูได้เลยค่ะ เสาไฟนะคะ มาถึงหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากมีบ้านแนวสวนเกษตรแบบแนวธรรมชาติเนี่ยปลูกผักเลี้ยงปลาด้านหลังติดคลองนะคะต้องแปลงนี้เลยค่ะคลอง 12ตำบลบึงน้ำรักนะคะอำเภอธัญบุรีนะคะ เดี๋ยวป้าพาเดินชมเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะของเราจะไปชนกำแพงด้านหลังนั่นเลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ตามมันมาเปิ้ลจะพาไปดูคลองค่ะคลองนะคะที่ดินแปลงของเราติดคลองค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดินนะคะถ้าไม่ต้องมาถมแล้วนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าของเราพร้อมมากเลยนะคะ เนี่ย ห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เพียงแค่ 450 เมตรนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายก 450 เมตร เนี่ยด้านหลังจะติดคลองนะคะคิดดูสิคะว่าถ้าท่านมาสร้างบ้านนะคะ แล้วก็ด้านหลังติดคลองนะคะ เราจะมีความสุขขนาดไหนใช่ไหมคะ เราอยู่กับธรรมชาตินะคะ ทีนี้อากาศดีโอโซนดีค่ะ ยังมีความเป็นธรรมชาติสูงมากนะคะสำหรับคลอง 12 นะคะ แปลงนี้หลุดจองมาค่ะ ท่านจะซื้อยกแปลง 2 แปลงเลยก็ได้นะคะ หรือท่านจะซื้อแค่ 200 ตารางวาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เรามีทั้งหมด 2 แปลงเนี่ยค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้บรรยากาศดีลมพัดโชยตลอดเวลาเลยค่ะ ติดคลองไม่ขอบอกว่าที่ดินตรงนี้ติดคลองแปลงนี้หลุดจองมานะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต น้ำไฟฟ้าประปาพร้อมมากเลยนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกแค่ 450 เมตรนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะ ถ้าซื้อผ่อนก็ผ่อนกับเรายาวๆไปเลยค่ะ 3-5 ปีนะคะผ่อนเสร็จท่านได้โฉนดแน่นอนนะคะสำหรับที่ดินของเราทุกแปลงนะคะ ของเรามีพิกัดมีเลขที่โฉนดมีอะไรพร้อมเลยนะคะสำหรับแปลงนี้เหมาะสร้างบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ เพราะว่าด้านหลังติดคลองด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ ถ้าสนใจแปลงนี้นะคะคลอง 12 ค่ะตำบลบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ รีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook นะคะเปิ้ลนักขนันนะคะ 0902758309 นะคะ YouTube เปิ้ลนะคะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ